สนับสนุนโดยสุดยอดเหนือระดับเครื่องเล่น ดี วี ดี Blu-ray Leona บี อาร์ สี่สี่สี่ จาก Leona ชอบสุดคุ้มแห่งปี Delights and Surprises วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่ King Power Duty Free ถนนรางน้ำ หอมกรุ่นเกินห้ามใจ เนสกาแฟ ทรี อิน วัน ประกันภัยรถยนต์ธนชาติ สองบวก ชน หาย ไฟไหม้ น้ำท่วม เราคุ้มครอง เริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อย บาท โทร สิบเจ็ด เจ็ดสิบ
ปิดฉากแล้วพาราลิมปิกครั้งที่ สิบสี่ ลอนดอนเกม สองพันสิบสอง ทีมนักกีฬาไทยสร้างผลงานสุดเจ๋ง คว้าสี่ทอง สองเงิน สองทองแดง นายกยิ่งลักษณ์เสร็จจากการประชุมเอเปกถึงเมืองไทย แจ้งผลงานเพียบ โดยเฉพาะความร่วมมือไทยกับเพื่อนบ้านมาเลเซีย ในการแก้ปัญหาชายแดนใต้ และบุคคลสองสัญชาติ ภาคเหนือยังอ่วมหนักฝนตกน้ำท่วมหลายพื้นที่ ด้านการรถไฟระดมทีมเร่งซ่อมรางรถไฟที่ลำพูน หลังถูกน้ำป่ายอดดอยขุนตาลซัดดินทรุด จนเป็นรางรถไฟเหาะตีลังกาต้องปิดใช้การชั่วคราว รวบรวมทุกข่าวเด่น เน้นทุกประเด็นสำคัญ ทันทุกสถานการณ์ กับเก็บตกจากเนชั่น โดยธีระธัญไพบูลย์ วินรัตน์เหล่าหะภัคกุล กนกรัฐวงศกุล และกฤษณะละไล
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทาง Nation Channel ทุกท่านนะคะ และสวัสดีท่านผู้ฟังทาง เก้าสิบจุดห้า เอฟ เอ็ม ค่ะ
สวัสดีครับคุณวีณรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ
เก็บตกจากเนชั่นเช้าวันนี้วันจันทร์นะฮะวันจันทร์ที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับพูดถึงเรื่องของข่าวน้ำท่วมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นนะครับที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนรางรถไฟห้อยต่องแต่งนะครับรวมๆเกือบเกือบหนึ่งร้อยเมตรนะครับโดยที่ข้างล่างนั้นไม่มีดินอยู่เลยนะครับฉะนั้นทำให้ รถไฟที่แล่นไปในทางสายเหนือนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้ตอนประมาณสักตีสี่ช่วงเช้ามืดนะครับ มีรายงานข่าวจากที่สุโขทัยนะครับว่าภาวะน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยขยายวงกว้างออกไปทั้งเมืองนะครับบางจุดต้องมีการดับกระแสไฟฟ้าชั่วคราวเพื่อป้องกันอันตรายนะฮะในขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่น้ำท่วมมีการขนย้ายเข้าของหนีน้ำกันตลอดทั้งคืนนะครับ ระดับน้ำท่วมนะฮะสูงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะย่านเศรษฐกิจการค้าในเขตของเทศบาลนะครับน้ำท่วมสูงจากผิวจราจรประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับแล้วก็ไหลเข้าท่วมอาคารบ้านเรือนนะครับนี่นะฮะขนของหนีทันบ้างหนีไม่ทันบ้างแต่ขนกันทั้งคืนนี่ฮะ
อือหือ
น้ำประมาณเมตรหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ผู้ว่าสุโขทัยนะครับคุณจักรินทร์เปลี่ยนวง ไปตรวจสอบในพื้นที่นะครับเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่เจอกับน้ำท่วมแล้วก็ประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับทางคุณจักรินเนี่ยบอกนะครับว่าสั่งการให้มีการเร่งเอากระสอบทรายนะครับ หรือที่เรียกว่าบิ๊กแบ็กเอาไปทิ้งอุดรอยกัดเซาะของกระแสน้ำจากแม่น้ำยมให้อุดรูรั่วที่ถูกกัดเซาะโดยเร็วนะครับเจ้าหน้าที่ทำงานกันตลอดทั้งคืนนะครับพร้อมกันนั้นก็มีการประสานให้เรือท้องแบนจากตชดค่ายรามคำแหงสามลำนะฮะกำลังพลยี่สิบสี่นายนักศึกษาจากวิทยาลัยพละศึกษาอีกห้าสิบกว่าคนช่วยเหลือชาวบ้านในการอพยพข้าวของออกมานะฮะ
ค่ะนี่คือที่สุโขทัยนะคะส่วนที่ลำพูนที่คุณธีระพูดไปก่อนหน้านี้นะคะว่าคือเส้นรถไฟคือมันห้อยต่องแต่งอยู่แบบหน้าหวาดเสียวนะคะสิ่งที่ตอนนี้ทางด้านของการรถไฟเขาพยายามจะทำก็คือซ่อมนะคะ
ครับ
ก็คืบหน้าไปแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะใช้เวลา สามถึงสิบ วันค่ะขึ้นอยู่กับว่าฝนเนี่ยจะตกเพิ่มอีกหรือเปล่านะคะทีนี้พอเป็นแบบนี้ก็ส่งผลกระทบแล้วค่ะกับการเดินทางทางรถไฟนะคะที่มีต้นทางแล้วก็ปลายทางเชียงใหม่ สิ่งที่มีการแก้ปัญหาก็คือว่าผู้โดยสารนะคะที่จะเดินทางลงกรุงเทพก็จะจัดรถให้ไปขึ้นที่สถานีรถไฟจังหวัดลำปางแทนส่วนปลายทางเชียงใหม่ก็ให้ไปลงที่สถานีรถไฟลำปางแล้วก็นั่งรถบัสต่อไปยังเชียงใหม่ทางการรถไฟเขาก็ยืนยันนะคะว่ามีการจัดจำนวนรถบัสเพียงพอต่อความต้องการของผู้โดยสารในแต่ละขบวนอย่างแน่นอนนะคะนี่ค่ะดูภาพ แล้วมัน มันน่าหวาดเสียวอ่ะเพราะว่าดินอะไรข้างล่างคือหายไปเลยนะหายไปเลยระยะทางประมาณห้าสิบเมตรลึกประมาณห้าสิบเมตรเช่นเดียวกันเหลือแต่
นี่ หายไปหมดเลย
รางรถไฟห้อยอยู่กลางอากาศนะคะสำหรับท่านผู้ฟังทางวิทยุนะคะไม่เห็นภาพ
อืม
ก็คงอีกระยะหนึ่งอะค่ะ
ก็ ใช่ฮะ
ถึงจะซ่อมได้นะนี่คือถ้าเกิดฝนไม่ตกมาอีกนะ
อืม
อันนั้นก็จะยิ่งเป็นอุปสรรคเข้าไปใหญ่ นี่ค่ะ
ที่จังหวัดแพร่นะฮะไหนๆยังพูดเรายังอยู่ที่ทางตอนเหนือนะฮะจังหวัดแพร่เนี่ยฝนตกติดต่อกัน สามสี่ วันนะครับทำให้น้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับจนกระทั่งล้นออกจากอ่างเก็บน้ำบ่อแก้วนะฮะบ่อแก้วนี่อยู่ที่อำเภอเด่นชัยนะครับแล้วก็ไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรรวมถึงบ้านเรือนของราษฎรนะครับในพื้นที่หมู่แปดถึงหมู่สิบตำบลไทรย้อยอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับมีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมไปแปดสิบหลังคาเรือนนะครับต้องมีการขนย้ายข้าวของขึ้นสู่ที่สูงและเมื่อวานนี้ประมาณสักบ่ายสามโมงกว่าๆนะครับที่จังหวัดแพร่น้ำป่าจากห้วยโรงอำเภอร้องกวางนะครับไหลเข้าทะลักเข้าท่วมไร่นาพื้นที่การเกษตรในตำบลไผ่โทนแล้วก็ตำบลห้วยโรงของอำเภอร้องกวางนะครับมีการกัดเซาะพื้นผิวถนนสายไผ่โทนน้ำตกห้วยโรงชาวบ้านระหว่างบ้านกิ่วนาคนะครับหมู่เก้า เป็นโพรงลึกเสียหายไปประมาณสักหนึ่งเลนรถไม่สามารถที่จะวิ่งไปมาได้นะครับนายกอบจของแพร่คุณอนุวัฒน์วงศ์วรรณไปสำรวจแล้วก็สั่งปิดเส้นทางให้ชาวบ้านที่จะเดินทางเข้าถนนสายกิ่วนาคอ้อมไปเข้าทางน้ำตกห้วยโรงแทนนะครับ อันนี้ที่แพร่ป่ะฮะ ที่แพร่ป่ะภาพที่แพร่ป่ะครับ
นี่ที่น่าน
เอ่อภาพอย่างที่เราเคยคุยกันนะฮะขึ้นภาพไหนแล้วก็ เขียนจังหวัดเอาไว้ที่หน้าจอด้วยจะได้ทราบนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นภาพที่
ภาพที่เห็น ภาพที่น่าน
จังหวัดน่านนะฮะ
ใช่ค่ะฝนตกก็ติดต่อกันหลายวันนะคะ ก็เลยเกิดน้ำป่าไหลหลากค่ะพื้นที่การเกษตรนะคะที่บาที่บ้านนาธนุงค่ะที่อำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านก็ได้ส่งผลให้ระดับน้ำนะคะในลำห้วยทรายแล้วก็อีกหลายลำห้วยเลยมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็น้ำก็ได้ไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้านนาตองนะคะที่หมู่เจ็ดตำบลนาธนุงอำเภอนาหมื่นระดับน้ำเนี่ยสูงกว่าหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรชาวบ้านเก็บข้าวของหนีน้ำไม่ทันค่ะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือการเกษตรรวมทั้งข้าวด้วยซึ่งกำลังเก็บเกี่ยวใส่กระสอบ รอสีอยู่เลยนะคะเปียกเสียหายกันไปตามๆกันนี่แหละค่ะคือฝนตกหนักนะคะชาวบ้านบอกแบบนั้นแล้วก็ตอนเวลาประมาณสักตีสามห้าสิบของคืนก่อนนะคะ ได้ยินเสียงดังมาจากบนภูเขาไม่นานปั๊บน้ำป่าก็มาทันทีเลยไม่ทันค่ะเก็บของไม่ทัน
อืม นี่ที่จังหวัดน่านนะกำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชรน้ำป่าจากเทือกเขาในอำเภอคลองลานนะครับไหลเข้าท่วมพื้นที่หมู่แปดตำบลไตรตรึง อยู่ในอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับแล้วก็หมู่สองบ้านวังไทรอำเภอคลองขลุงนะฮะสูงประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับมีบ้านของชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมหลายสิบหลังพื้นที่การเกษตรเสียหายสามร้อยกว่าไร่นะครับระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผู้ว่ากำแพงเพชรก็คือคุณวันชัยสุทิน ประกาศให้พื้นที่ประสบภัยพิบัติเพิ่มเติมอีกสี่อำเภอจากเดิมมีแค่อำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับก็ฉะนั้นก็เลยประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติรวมทั้งหมดห้าอำเภอนะครับมีอำเภอขานุวรลักษบุรีอำเภอทรายทองวัฒนาอำเภอคลองลานแล้วก็อำเภอโกสัมพีนครนะครับนี่นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปทางอำเภอเมืองกำแพงเพชรด้วยนะครับรวมทั้งสิ้นสิบสามตำบลแปดสิบสองหมู่บ้าน พื้นพื้นที่การเกษตรเสียหาย ห้าพัน ไร่ถนนเนี่ยชำรุดสองร้อยเจ็ดสายสะพานอีกสามแห่งมีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะครับ หกพัน กว่าครัวเรือน
อื้อหือ
นี่ที่กำแพงเพชรนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขา รายงานสภาพอากาศนะครับร่องมรสุมพาดผ่านทางภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วก็ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงนะครับลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังมีฝนหนาแน่นนะฮะเหนือกับตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนภาคอื่นๆมีฝนลดลงในระยะนี้นะครับกรุงเทพและปริมณฑลนะครับก็จะมีฝนประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ต่างจากสัปดาห์ที่แล้วเยอะเลยนะครับกรุงเทพเนี่ยไปสูงสุดประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะฮะ ส่วนการคาดหมาย สิบสองถึงสิบห้า กันยายนนี้นะครับร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้ไทยตอนบนนะครับมีฝนหนาแน่น บางแห่งก็จะถึงฝนตกหนักมากนะครับโดยเฉพาะตอนบนของประเทศนะฮะนี่นะฮะ สิบสองถึงสิบห้า กันยายนนี้นะครับฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปส่วนมากแล้วฝนจะหนาแน่นทางประเทศไทยตอนบนนะก็คือโซนทางภาคเหนือ
ใช่ค่ะ ภาคเหนือ
นะฮะ
ส่วนใหญ่นะคะะมาดูกันที่พาราลิมปิกกันบ้างนะคะข่าวนี้น่าจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทุกคนนะคะปิดฉากไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับพาราลิมปิกเกมส์นะคะที่ลอนดอนพิธีปิดเนี่ยก็เพิ่งจะมีการถ่ายทอดสดนะคะเมื่อตีสองครึ่งที่ผ่านมานี้เองค่ะสำหรับเหรียญนะคะประเทศไทยอยู่อันดับที่ สามสิบเอ็ด ค่ะได้ สี่ เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน แล้วก็ สอง เหรียญทองแดง รวมกัน แปด เหรียญด้วยกันนะคะ เหรียญท้ายๆที่ได้มาเนี่ยก็คือทีม Wheelchair Racing สี่คูณสี่ร้อย เมตร คว้ามาได้ หนึ่ง เหรียญเงินนะคะ ซึ่งประเภท Wheelchair Racing ที ห้าสิบสามทับห้าสิบสี่ ทีมไทยประกอบไปด้วย ประวัติวโหรัม สุภชัยโกยทรัพย์ สายชนคนเจน แล้วก็คุณโสภาอินทเสนนะคะ คว้าเหรียญเงินมาให้ประเทศไทยได้ ในขณะที่การแข่งขันบ็อกเซียประเภทเดี่ยวคลาส บี ซี หนึ่ง รอบชิงชนะเลิศค่ะ พัทยาเทศทองเอาชนะเดวิดสมิธนะคะของทีมสหราชอาณาจักร เจ็ดต่อศูนย์ แล้วก็พอคว้าชัยชนะมาปั๊บเนี่ยพัทยาก็แสดงความดีใจนะคะ ลงไปนอนลงกับพื้นเลย ชูมือประกาศชัยชนะ แล้วก็ก้มลงกราบผู้ชมทั้งสนามเลยนะคะ
อืม
ดีใจสุดๆ ผู้ชมเนี่ยเขาก็ให้เกียรตินักกีฬาไทย ยืนขึ้นปรบมือ คือปรบมือนานมากอะประมาณสักห้า
อืม
นาทีได้นะคะ นี่ค่ะก็เลยคว้าเหรียญทองนะคะมาได้หลังการแข่งขันพัทยาบอกนะคะว่าในครั้งนี้เป็นการแข่งขันประเภทบุคคลต้องใช้ความสามารถเฉพาะบุคคลล้วนๆดีใจมาก แล้วก็เป็นเหรียญที่รอคอยมานาน แปด ปี นับตั้งแต่การแข่งขันพาราลิมปิกเกมส์ที่กรุงเอเธน ครั้งนั้นได้เหรียญทองแดง พอมาครั้งนี้ได้เหรียญทองนะคะ กีฬาบ็อกเซียก็จะคล้ายๆกับเปตองคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็สำหรับเงินรางวัลที่ได้พัทยาบอกนะคะว่า ตั้งใจจะนำไปสร้างสนามฝึกซ้อมกีฬาบ็อกเซียที่บ้านเกิดของตัวเอง คือที่จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อสานฝันให้นักกีฬาคนพิการในรุ่นหลังต่อไป
อืม
นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ นักกีฬาพาราลิมปิกของไทยนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งสี่เหรียญทองเนี่ยได้มาจากรุ่งโรจน์ไทยนิยม เทเบิลเทนนิส บุคคลชาย คุณสายสุนีจะนะ ฟันดาบเอเป้หญิง แล้วก็กีฬาบ็อกเซียในประเภททีม แล้วก็บุคคล บี ซี ก็คือพัทยาเทศทองนะคะ ที่ล่าสุดได้มา อันนี้คือสี่เหรียญทอง เหรียญเงินก็มาจาก ประวัติว่าโฮรามวิลแชร์ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร แล้วก็วีลแชร์ สี่คูณสี่ร้อย เมตร สองเหรียญทองแดงมาจากสายชนคนเจน วีลแชร์ หนึ่งร้อย เมตร กับ แปดร้อย เมตรค่ะ ส่วนเจ้าเหรียญทองนะคะ ก็ต้องยกให้เขาจีนค่ะ เก้าสิบห้า เหรียญทอง เจ็ดสิบเอ็ด เหรียญเงิน หกสิบห้า เหรียญทองแดง อันดับสองนะคะ รัสเซียค่ะ สามสิบหก ทอง สามสิบแปด เงิน ยี่สิบแปด ทองแดง อันดับสาม สหราชอาณาจักรนะคะ สามสิบสี่ ทอง สี่สิบสาม เงิน แล้วก็ สี่สิบสาม ทองแดง อเมริกานี่อยู่อันดับหกนะคะ สามสิบเอ็ด ทอง ยี่สิบเก้า เงิน สามสิบแปด ทองแดงค่ะ แต่ของเราอยู่อันดับที่ สามสิบเอ็ด รวมกัน ทองเงินทองแดงเนี่ยได้มา แปด เหรียญด้วยกันนะคะ ซึ่งก็ต้องถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ
อืม
สำหรับนักกีฬาพาราลิมปิกไทย
ก็ส่วนเงินอัดฉีดนะฮะเงินอัดฉีดในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับทัพนักกีฬาพาราลิมปิกนะครับที่คว้าเหรียญไปได้สี่ทองสองเงินสองทองแดงนะครับตอนนี้เงินอัดฉีดประมาณ เก้าสิบสี่จุดเก้า ล้านบาทนะครับตีสักเก้าสิบห้าล้านบาทก็ได้นะฮะเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับก็แบ่งเป็นจากสี่ทองเนี่ยนะฮะ หกสิบเอ็ดจุดหก ล้าน สองเหรียญเงิน เก้าจุดห้า ล้าน สองทองแดง สองจุดสอง ล้านนะฮะ นักกีฬาคนพิการจะได้รับเงินรางวัลอัดฉีดทั้งหมดจากรัฐบาลผ่านทางกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะครับที่ได้ประกาศอัดฉีดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับเหรียญทองหกล้านบาท เหรียญเงินสี่ล้านบาทแล้วก็ทองแดงเนี่ยสองล้านบาทนะครับแล้วก็ยังมีที่อื่นๆอีกนะครับอย่างทางช่องสามเหรียญทองให้หนึ่งล้านเหรียญเงินได้ห้าแสนเหรียญทองแดงสามแสนนะครับ คุณตันภาสกรนทีเหรียญทองหนึ่งล้านเหรียญเงินห้าแสนเหรียญทองแดงสามแสนนะครับคุณบรรหารศิลปอาชามอบเหรียญเหรียญทองห้าแสนนะครับเหรียญเงินสามแสนทองแดงสองแสนนะครับ เอ ไอ เอส มอบเหรียญทองสามแสนเหรียญเงินสองแสนเหรียญทองแดงหนึ่งแสนนะครับ นี่ฮะ
ดีค่ะ ต้องให้กันเยอะๆใช่ค่ะ
นี่เบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาเนี่ยอาจจะมีหลั่งไหลเข้ามาอีกนะครับ
ค่ะ
สำหรับทัพนักกีฬาคนพิการซึ่งปีนี้ได้เหรียญเยอะมากนะครับเยอะมาก
เสียงเสียงใช่ค่ะ
สี่ทอง สองเงินสองทองแดงนะฮะ บอกชื่อสักนิดหนึ่งนะครับชุดที่เป็นบ็อกเซียผสม สี่คนนะฮะนอกจากพัทยาเทศทองแล้วนะครับก็มีมงคลจิตเสงี่ยมนะฮะคุณวิษณุหวดประดิษฐ์คุณพัทยาเทศทองแล้วก็คุณวัชรพลวงศานะครับส่วน wheelchair racing สี่คูณสี่ร้อยนะครับนอกจากประวัติว่าโฮรามแล้วก็มีคุณสุภชัยโกยทรัพย์คุณสายชนคนเจนแล้วก็โสภาอินทเสนนะครับนี่นะฮะแล้วก็สองทองแดงก็มาจากสายชนคนเจนอีกเช่นเดียวกันแสดงว่าสายชนคนเจนคนเดียวนะฮะคว้าไปสามเหรียญสองทองแดงแล้วก็
หนึ่งเงิน
อีกหนึ่งเงินนะฮะประวัติว่าโฮรัมก็สองเหรียญเงินนะครับคุณพัทยาเทศทองก็ สองเหรียญทองนะฮะจากบ็อกเซียทีมแล้วก็ประเภทบุคคลนะครับ
ดูเหมือนกับว่าเสียงบ่นเดียวนะคะสำหรับคนในเมืองไทยที่ติดตามพาราลิมปิกเกมส์ก็คือว่าไม่ได้ดูนักกีฬาตอนแข่ง
ครับ อืม อืม
ไม่มีการถ่ายทอด
อ๋อ
ใช่ไหมตอนแข่งอ่ะไม่ใช่เฉพาะที่ได้เหรียญนะคือทุกคนแหละใช่ไหมฮะนักกีฬาไทยพอลงแล้วเนี่ยเราก็อยากเชียร์
อืมอืมอืม ครับ อืม
เราก็อยากเชียร์แต่กลายเป็นว่าไม่มีการถ่ายทอดนะก็เลยไม่ได้คือมันต้องมานั่งติดตามข่าวกันแบบเนี้ยว่าอ่ะเราได้แล้วแล้วก็ค่อยไป
อืมอืม อืม อืม
search กันใน YouTube หรืออะไรก็ว่าไปแต่ตอนที่แข่งแบบสดๆเลยเนี่ย
อืม ครับ
ตอนลุ้นอ่ะ
อืม
เราไม่ได้ร่วมลุ้นด้วยนะคะ
อืมอืม
ส่วนที่เมื่อสักครู่เห็นก็คือภาพปิดการแข่งขันน่ะนะคะซึ่งครั้งนี้การแข่งขันพาราลิมปิกได้รับการยกย่องเลยนะคะว่าประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ของมหกรรมกีฬาคนพิการซึ่งจัดขึ้นมานานถึง ห้าสิบสอง ปีแล้วนะคะโดยที่มีนักกีฬา สี่พันสองร้อย คนจาก หนึ่งร้อยหกสิบห้า ประเทศทั่วโลก แล้วที่สำคัญเลยก็คือว่าคนดูค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวอังกฤษเองเจ้าบ้านให้ความสนใจมากนะคะมีคนเข้าชม
อืม
สองล้านเจ็ดแสน คนด้วยกันคือกระจายไปตามสนามแล้วก็กีฬาต่างๆเงินจากการขายบัตรเนี่ยได้ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกันซึ่งถือว่าเยอะมากโดยเฉพาะแฟนกีฬาของเจ้าบ้านเองคือให้ความสนใจมากเลยกับกีฬาพาราลิมปิกแล้วก็เราก็จะเห็นได้นะคะอย่างนักกีฬาไทยเองเนี่ยพอได้รับเหรียญทองนะคะเขาก็จะให้เกียรติยืนขึ้นแล้วก็ปรบมือ
อืม อืม อืม
ยาวนานเลย นี่ค่ะ
ของประวัติว่าโฮลัมเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะว่า ตอนที่ คณะกรรมการจัดการแข่งขันเรียกไปรายงานตัวก่อนที่จะลงแข่งนะฮะปรากฏว่ารถของประวัติวโหรัมเนี่ยเสียนะฮะ
อ้าว
เขาบอกรถมาเสียก่อนแข่งไม่กี่นาที ตอนนั้นหัวน็อตคันบังคับเลี้ยวเนี่ยขาดนะฮะหัวน็อตขาดตกใจมากผมตัวสั่นเลยไม่รู้จะทำยังไงเพราะตอนนั้นเขาเรียกให้ไปรายงานตัวแล้วแต่ว่าโชคดีที่ได้ทีมงานของออโต้บ็อกซ์นะครับซึ่งเป็นทีมช่างของเจ้าภาพมาช่วยเปลี่ยนให้ทันเปลี่ยนแบบเฉียดฉิวเลยนะครับ นี่นะฮะตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าอะไรๆมันก็ต้องรีบไปหมดต้องรีบตั้งสติก่อนแข่งเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ได้ที่สองมาก็เฉียดฉิวมากนะครับเพราะว่า คุณประวัตินี่เล่าให้ฟังว่าได้ที่สองมาเป็นเรื่องที่เฉียดฉิวมากนะครับช่วงแข่งก็นึกว่าไม่ได้ที่สองแล้วเพราะว่าตามหลังเขาอยู่แต่ช่วงร้อยเมตรสุดท้ายใส่เต็มที่ แล้วมันก็เลยค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นจนกระทั่งแซงเข้าที่สองได้ก็โล่งอกนะฮะแล้วก็พูดถึงผลงานของ Wheelchair Racing นะฮะคุณประวัติเนี่ยบอกว่าถือว่าทำได้ต่ำกว่าเป้านะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเรายังได้เหรียญทองมาได้นะครับแต่ครั้งนี้ทุกคนก็ทำได้อย่างสุดความสามารถแล้วนะฮะ
ดีน็อตไม่หลุดตอนแข่งนะ
โอ้โห
ด
มันีขาดเลยอ่ะหัวน็อตน็อตนี่ขาดคือน็อตขาดเนี่ยมัน ใครที่เป็นช่างซ่อมก็คงจะรู้นะฮะถ้าเจอกับเหตุการณ์น็อตขาดเนี่ยโอ้โหมันยิ่งกว่าน็อตหลุดนะบางทีอะ
ใช่ ก็ยังดีว่าตอนแข่งไม่ไม่ไม่ขาดไม่หลุดไม่อะไรนะไม่งั้นมันจะกลายเป็นอุบัติเหตุได้แล้วนี่ถ้าสังเกตนะสนามเนี่ยเต็มคนดูแน่นเลยคนดูแน่นเลย
เออ ใช่ครับ อืม
แหม คนเหล่านี้ นี่ต้อง
wheelchair racing นะ
ยกนิ้วให้เป็นพิเศษจริงๆนะคะ
เท่ากับวีลแชร์ของเราเนี่ยแม้ไม่ได้เหรียญทองแต่ก็ได้มาสองเหรียญเงินกับอีกสองเหรียญทองแดงนะ
ใช่ค่ะ ที่สุดแล้วล่ะค่ะ อ่ะความคืบหน้าสักนิดนึงนะคะของน้องผู้หญิงอายุสิบสองเมื่อวานนี้นะคะที่
ครับ
ศีรษะเนี่ยไปไปหนีบตรงบันไดเลื่อนนะคะกับ
อืม
ตรงบริเวณที่เป็นคอนกรีตนะคะที่ห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะก็คือเป็นบันไดเลื่อนขึ้นจากชั้นสองไปชั้นสามทีนี้ ด้านล่างเนี่ยเข้าใจว่ามีกิจกรรมอยู่คนเยอะน้องเขาขึ้นบันไดเลื่อนไปแล้วเนี่ยแล้วก็ชะโงก
อืม
ชะโงกลงไปดูข้างล่าง
อืม
ปั๊บบันไดเลื่อนก็เลื่อนไปเรื่อยๆจนคอของน้องเขาเนี่ยไปขัดอยู่กับคานปูนนะขัดอยู่กับคานปูนก่อนที่จะถึงชั้นสามพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยคนแถวนั้นเขาก็เลยรีบดึงตัวเด็กออกมาให้ได้นะคะแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
อืม
ล่าสุดนะคะก็ส่งไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพ แล้วก็เวลาประมาณทุ่มยี่สิบนะคะเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้คุณหมอทำการสแกนสมองแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยอะไรมากมายจากทางโรงพยาบาลเพราะว่าญาติบอกนะคะว่าไม่ค่อยอยากจะให้เปิดเผยรายละเอียดสักเท่าไหร่
อืม
ส่วนทางด้านของผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะคุณรัตนาอนันทนพงศ์ก็บอกนะคะว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นห้างเนี่ยพร้อมที่จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดก็เป็นเหตุการณ์ที่คงไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นตัวของบันไดเลื่อนเองเนี่ยคืออยู่ค่อนข้างจะชิดกับคานปูน
อืม
ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนถ้าเกิดว่าชะโงกหน้าออกมาดูเนี่ยว่าเอ๊ะข้างล่างเขาจัดกิจกรรมอะไรอยู่เนี่ยแล้วไม่ทันมองไง ถ้าหันมาอีกทีมันจะเป็นคานปูนเลยก่อนที่จะถึงชั้นสามนะคะ
ตรงคานปูนตรงนี้ถ้าเวลาเราขึ้นบันไดเลื่อนนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าระหว่างราวบันไดกับกำแพงด้านข้างเนี่ยมันจะเหลือเพียงแค่ซอกเล็กๆตรงนั้นแหละครับที่เป็นคานปูนแล้วข่าวแบบนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย ก่อนหน้านี้เนี่ยผม คือเกินกว่าห้าปีอ่ะผมจำได้เคยเกิดแบบนี้แล้วแล้วตอนนั้นก็เป็นเด็กผู้ชายนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเวลาเราขึ้นบันไดเลื่อนเนี่ยนะฮะ เราก็พยายามที่จะสังเกตดูว่าเอ๊ะมันมีคานแบบนี้หรือเปล่านะฮะ
อืม
ก็หลายแห่งก็พยายามปรับนะฮะ
ค่ะ
ว่าไม่ให้ราวบันไดเลื่อนกับคานปูนเนี่ยนะฮะที่มันเป็นกำแพงหย่อนลงมาเนี่ยมันอยู่ชิดกันเกินไปเพราะเกิดเด็กเอาหน้าชะโงกไปดูด้านล่างเนี่ยมันติดได้ นะครับแต่เมื่อวานนี้ทางห้างเขาก็ดูแลนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ไปเฝ้าที่โรงพยาบาลแล้วก็พร้อมที่จะ ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะฮะ คุณแม่เนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าก็คือขับรถมาส่งลูกสองคนมาเรียนพิเศษที่ห้างนะฮะก็คล้ายๆกับคุณแม่ทั่วๆไปแล้วฮะที่ลูกพอเสาร์อาทิตย์ก็จะเรียนพิเศษตามห้างแต่ว่ามันหาที่จอดรถยาก ก็เลยให้ลูกเดินไปก่อน เสร็จแล้วตัวเองพอจอดรถเสร็จก็เลยเดินตามมาปรากฏว่าเดินตามมาเห็นลูกสาวเนี่ยนะฮะศีรษะติดอยู่แบบนั้นคุณแม่เนี่ยเป็นลมเลย
อืม
ก็เลยต้องปฐมพยาบาลคุณแม่ด้วยแล้วก็ช่วยเหลือลูกสาวออกมาด้วย นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ ในในพูดถึงเรื่องบันไดเลื่อนเนี่ยผมเคยได้รับ เอ่อ forward มานะครับเป็นภาพจาก Facebook เนี่ยคือบันไดเลื่อนเนี่ยนะเวลาเราขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปเนี่ย แล้วก็ตัวบันไดเนี่ยพยายามยืนตรงกลาง นะครับโดยเฉพาะเด็กเล็กๆอย่าไปยืนริมซ้ายหรือขวาแล้วประเภทยืนริมซ้ายหรือขวาแล้วเอารองเท้าเนี่ยไปชิดเลยนะครับชิดทางด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยเพราะมันเคยมีคนส่งภาพมาว่าพอยืนชิดเข้าไปแล้วเนี่ย ซี่ฟันของบันไดเลื่อนเนี่ยมันดูดเอารองเท้าเข้าไปแต่ดีที่เด็กคนนั้นเนี่ยเขาชักเท้าออกมารองเท้าเนี่ยรองเท้านั้นเละเลย
หนีบ หนีบรองเท้า
รองเท้านี่เละเลยนะฮะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะรองเท้าของเด็กผู้หญิงที่มันจะมีมีสายมีอะไรห้อยมาตองแต่งตองแต่งให้มันสวยงามตัวการ์ตูนพวกนี้นะฮะฉะนั้นเวลาขึ้นบันไดเลื่อนต้องบอกลูกๆนะฮะว่ายืนตรงกลางอย่าไปยืนชิดด้านซ้ายหรือขวาประเภทชิดแบบว่าเอาเท้าไปชิดเลยเนี่ยนะ
ค่ะ อื
มันหนีบเข้าไป
ม
ล่องฟันของของบันไดเลื่อนได้
บางทีเด็กก็แบบเตะเล่นเหยียบเล่นก็มีอ่า
เออ ฉะนั้นต้องเตือนนะฮะเรื่องบันไดเลื่อนเนี่ย มันมันก็มีมีข้อเสียอยู่เหมือนกัน
ชะโงกหัวนี่ก็ไม่ใช่เฉพาะเด็กนะผู้ใหญ่ก็ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะบางทีเราก็เอ๊ะดูข้างล่างมีอะไรเหรอมีเซลล์มีอะไรเขาจัดกิจกรรมอะไรนี่แหละค่ะหันมาอีกทีคานปูน
ผู้ใหญ่ด้วย ผู้ใหญ่ด้วย ใช่ อืม อืม
นะคะ
เอาละครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนนะคะสักครู่ค่ะ
ครับ